สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตไทยเช้านี้นะครับ ในช่วงเช้านะครับ ยังคงบวกนะครับ หลังจากที่เปิดเช้ามาติดลบนะครับ ก็ลุ้นกันนะครับให้ราคากลับขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อย ยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย ให้ได้นะครับ ตอนนี้ราคาก็ยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหนึ่งจุดเก้าหก จุดนะครับ บวกขึ้นมา สามจุดหกเจ็ด จุดนะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าตอนบ่ายยังคงจะอยู่ได้หรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ เมื่อวันนี้เป็นวันศุกร์ทุกคนจะต้องขายหุ้นเพื่อถือเงินสดนะครับ ตามกลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับ แต่ว่ากลยุทธ์ส่วนใหญ่ของนักลงทุนก็คือ จะขายหุ้นในวันศุกร์เพื่อถือเงินสด แล้วก็ไปลุ้นกันไปใช้เงินสดในวันอาทิตย์ถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะระยะเวลานี้ ตัวการบวกการขึ้นลงของราคาเซ็ตนั้นยังไม่แน่นอนนะครับ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องมาเล่าให้ท่านฟังในช่วงจังหวะตอนนี้ ห้าโมงเช้ากว่าๆนะครับ เอ็ม เอ ไอ ยังบวกอยู่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบหกจุด เจ็ดเจ็ด จุดนะครับ ราคาก็ยังคงไซด์เวย์บวกนะครับ ไปดูนะครับ most active หรือว่า top money in นะครับ ว่านักลงทุนยังคงให้ความนิยมหุ้นตัวใดนะครับ วันนี้มีหุ้นใหม่เข้ามานะครับ นักลงทุนนิยมเอาเม็ดเงินเข้าไปใน GULF นะครับ หุ้นตัวแรกนะครับ สองร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดสอง million นะครับ GULF เข้ามานะครับ ราคาของ GULF นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่า GULF นั้นก็คือราคาก็เคยย่อลงไปนะครับ แต่ตอนนี้ราคาก็ดีดกลับขึ้นมา และเป็นจังหวะเป็นช่วงจังหวะโมเมนตัมทำกำไรขึ้นมานะครับ วันนี้บวกขึ้นไป หนึ่งจุดสองห้า บาทนะครับ อยู่ที่ สี่สิบจุดสองห้า สตางค์นะครับ สามเดือนที่ผ่านมา GULF ลบลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ สามสิบเอ็ด เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ สองจุดสองหก สตางค์เปอร์เซ็นต์นะครับ ขออภัยนะครับ ยิวอยู่ที่ สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดแปดแปด บาท นะครับ ทีนี้เราไปดูจังหวะของของกราฟกันนะครับ กราฟก็เป็นจังหวะเป็นโมเมนตัมที่จะต้องทำกำไรขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากการดีดตัวขึ้นมาแล้วเลือกข้างยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band และเหนือกึ่งกลาง Linear Regression นะครับ แสดงว่าราคาจะต้อง sideway ขึ้นไปชนกรอบ Linear Regression ก่อนที่จะตัดสินใจขึ้นไปชนเส้นสองและวันนะครับ เส้นแรงต้านทาน เพราะว่าดูเหมือนว่า เอ็ม เอ อาร์ ตัว Parabolic เอส เอ อาร์ จุดไข่ปลามาเป็นจุดแรก ยืนยันว่าราคา sideway กลับขึ้นไป แล้วก็ถ้าเกิดราคา sideway ไปทางด้านข้างเกินหนึ่งอาทิตย์ ราคาจะเปลี่ยนเทรนจาก sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ เราก็ลุ้นนะครับ เพราะกราฟนี้ก็ยังคง หลังจากที่ จนการ กดดันราคาให้ต่ำนะครับ การไม่ว่าจะเป็น ทางด้าน พลังงานไฟฟ้านะครับคือก็โดนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ก็เหมือนกับว่า กราฟนั้นก็ ไปลงทุนสร้างโรงงานไฟฟ้าขึ้นมาบางโรงก็ commission commission channel หรือว่าไม่ได้หรือคือ คือไปจดกดจดทำสัญญากับรัฐบาลมาก็หลายโรงแต่ว่า บางโรงก็ ก็เก็บตังค์คือเหมือนกับ ประชาชนเสียตังค์ไปเฉยๆอะไรประมาณนี้คือดูดูเหมือนว่า ไม่เป็นธรรมกับประชาชนแต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะทำการค่อยๆแก้ไขกันปัญหากันไปนะครับเพราะฉะนั้นราคาของกราฟก็เลยค่อยดีดฟื้นคืนขึ้นมานะครับเห็นได้จาก อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น โอ วี ชี้ขึ้นแล้วก็วอลลุ่มเริ่มเข้านะครับเพราะฉะนั้นกราฟยังคงสดใสในช่วงจังหวะของอาทิตย์นี้นะครับแต่ยังไงต้องรอดูอาทิตย์หน้าถัดไปแต่ว่าแท่งเทียนยาวขึ้นมาเป็นเขียวก็น่าจะมีโอกาส sideway ขึ้นไปท่านเก็งกำไรได้นะครับ กำไรสูงสุดเราน่าจะให้ไว้ที่ราคาเส้นสองร้อยวันคือ สี่สิบสาม บาทนะครับสำหรับกราฟราคาจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ถัดมานะครับ ตัวที่สองก็คือ ที ที บี นะครับ ที ที บี วันนี้แม้ว่า volume จะไม่เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองแต่ว่า ที ที บี วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง million นะครับ วันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับสำหรับ ที ที บี นะครับแต่ยังคงเป็นที่น่าสนใจนะครับแม้ว่าสามเดือนที่ผ่านมานั้นก็ยังคงลบอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ หก แปดเปอร์เซ็นต์ เดือนที่ที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดหนึ่งแปด เท่านะครับมี yield อยู่ที่ หกจุดสามแปด แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขานะครับก็บอกว่าเป็นจังหวะค่อยๆ turn around หรือ rebound ราคาขึ้นไปนะครับ จากจังหวะนี้นะครับเป็นสัญญาณการ rebound ราคาเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน ไปทดสอบแนวต้านตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าสามารถผ่านพ้นเส้นสองร้อยวันไปได้ราคาจะพุ่งทะลุขึ้นไปที่ กรอบ indication บนสุดนะครับเพราะฉะนั้น ราคาที่เราคาดว่าจะทำกำไรตอนนี้ก็คือราคาตั้งแต่ หนึ่งจุดหกสี่ ขึ้นไปถึง หนึ่งจุดเจ็ดสอง คือเส้นสองร้อยวันนั่นเองนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ อาร์ เอส ไอ sideway ขึ้นมา เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ขึ้นมา โอ บี วี ก็ sideway ขึ้นไปนะครับแม้ว่า volume จะเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่า volume เขาเยอะหนาแน่นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสามหนึ่ง million นั่นเองนะครับ ยังคงเก็งกำไรได้นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นจังหวะ sideway แล้วก็ควรช้อนให้ถือไปถึงราคาที่ เจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดหก หนึ่งจุดเจ็ดแปด บาทนะครับสำหรับตัวปตทไอตัว ที ที บี นะครับ ถัดมานะครับ ตัวที่ สาม ก็เป็นปตท อี พี นะครับ ตัวปตท อี พี นี้วันนี้ก็บวกขึ้นไป หนึ่ง บาท ราคามีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสองจุดสี่เก้า million นะครับ ถือว่ายังคงได้รับความนิยมเป็นอันดับ สาม ของตัว Top Money In นะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาแม้ว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกกลับขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ เจ็ดจุดแปดแปด เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ หกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ จังหวะนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ก็ค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับ ราคาดูเหมือนว่ากำลังเลือกข้างเป็นแนวโน้มจังหวะขาขึ้นนะครับ แท่งเทียนเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่าในวันถัดไปหรือวันจันทร์ที่จะถึงราคาจะเปิดเท่าราคาเดิม แล้วก็โอกาสราคามากกว่าเดิมขึ้นไปนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับ volume นะครับเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ ขายไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก million นะครับ แต่ อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ชี้ขึ้นไป แสดงว่าราคายังคงจะต้องกลับ up ขึ้นไปนะครับ ดู เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงชี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นกำลังจะขึ้นไปที่เส้น zero ตอนนี้ยืนเหนือเส้น Signal นะครับ โอ บี วี ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่จะทำกำไรในจังหวะนี้นะครับ ก็จะไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทจุดหนึ่งหนึ่ง สตางค์นั่นเองนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปยังคงทำกำไรได้นะครับ ถัดมานะครับ บี ดี อาร์ BGRIM นะครับ BGRIM ก็ตามกราฟเข้ามานะครับ ปกติเราก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าวันนี้นั้น BGRIM เข้ามาด้วยมีเม็ดเงินเข้ามา หนึ่งร้อยจุดห้าสี่ million นะครับ ราคาบวกไป หนึ่ง บาทนะครับ ราคากลับขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ บาทนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะยี่อ่าเพราะสามเดือนที่ผ่านมานั้นลบไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นลบอาบวกขึ้นมา บวกขึ้นมา สามจุดสาม กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์แปด เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ไปดูจังหวะกราฟก็คือตอนนี้กำลังดีดกลับขึ้นไปแล้วสัญญาณ turnaround เรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาณ rebound นะครับ มี parabolic SAR มาลองมารับอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นยืนยันว่าราคา sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ราคาจะ sideway ขึ้นไปที่ตัวเส้นสองร้อยวันก็คือราคา ยี่สิบห้า บาท หรือ ยี่สิบหก บาท ศูนย์จุดสอง สตางค์นั่นเองนะครับ แม้ว่า volume จะเข้า จะไม่เข้านะครับ เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่อยู่ที่ สิบหกจุดห้าหก million นะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ชี้ขึ้นไปยืนที่ สามสิบเจ็ด นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลัง sideway ขึ้นไปกำลังจะพุ่งพ้นเส้นสัญญาณนะครับ แล้วก็จะติดกรามขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ โอ เอ็ม โอ บี วี ก็เช่นเดียวกันนะครับกำลัง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าเก็งกำไรตอนนี้ที่ราคา ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็จะทำกำไรไปสูงสุดที่ราคาแนวต้านสำคัญคือ ยี่สิบห้า บาท เก้า ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า บาท เก้าสิบสอง สตางค์นะครับ ขออภัยครับ ยี่สิบหก บาท เก้าสิบสอง สตางค์ขออภัยสายตาไม่ค่อยดีนะครับ ก็ทำกำไรขึ้นไปมากกว่า ห้า บาทนะครับ ก็ลองดูนะครับ ตัวนี้จังหวะกำลังทำกำไรนะครับ หวังว่าท่านนักลงทุนจะพึงพอใจนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือตัว GPSC นะครับ GPSC วันนี้ก็บวกขึ้นไปแรงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับสามเดือนที่ผ่านมานะครับ ติดลบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบสาม สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สามจุดเจ็ดห้า สตางค์ เอ่อ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ สามสิบสอง เท่า มี yield อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก มี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของเขาก็คือกำลัง turnaround ขึ้นมานะครับ rebound ราคานะครับ ราคาแนวรับอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็จะทำกำไรขึ้นไปที่จุดสูงสุด ชนเส้นสองร้อยวันนะครับ ที่ราคา สี่สิบแปด บาทนะครับ สี่สิบแปด บาท ห้าสิบห้า สตางค์นะครับ ก็ลุ้นลุ้นทำกำไรได้นะครับ แนวรับ สี่สิบเอ็ด บาทขึ้นไปที่ สี่สิบแปด บาทนะครับ ก็ถือว่าทำกำไร แต่ว่าช่วงจังหวะระยะเวลานี้ volume ไม่เข้านะครับ เป็นเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่เก็งกำไรกันนะครับ volume ขายอยู่ที่ ห้า ห้าจุดหนึ่งสอง million นะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เอ็ม เอ ซี ดี ก็ชี้ขึ้นไปยืนเหนือเส้นสัญญาณกำลังขึ้นไปจะไปแตะที่เส้น zero โอ วี ก็ sideway ขึ้นไปเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือจะเก็งกำไรตั้งแต่ราคา สี่สิบเอ็ด บาทขึ้นไปถึง สี่สิบแปด บาทได้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะทำกำไรได้แนวโน้มจะเป็นเช่นนี้หรือเปล่านะครับ เราก็บอกแนวโน้มแล้วก็บอกสิ่งที่สะกิดสะเทือนใจของท่านนักลงทุนให้ลองพิจารณาดูนะครับ ท่านก็ลองไปนำดูวันนี้ก็มีหุ้นทางโรงไฟฟ้าเข้ามาตั้งสามตัวนะครับ แล้วก็มีของแบงก์อยู่หนึ่งตัว แล้วก็มีของ โรงกลั่นหรือ หรืออ่า utility มาหนึ่งตัวนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ หวังว่าท่านนักลงทุนจะพิจารณาและนำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดกำไรต่อท่านนักลงทุนสูงสุดนะครับ ถ้าเกิดท่านสมาชิกใหม่มาก็กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่ สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับราคาขั้นต่ำ ห้าสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับ ถือว่า ก็ ราคา หนึ่ง บาทกว่าๆนะครับในการที่เป็นสมาชิกต่อเดือนนั่นเองนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนเอาไว้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้ แล้วก็เอาไว้เก็งกำไรในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ